ครับ ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้โดรนลงมากลาง ป่าข้าวให้ทุกคนได้ดูครับว่า นี่ครับ กับป่าข้าวสูงๆดูสิครับเนี่ย <laughs> นะครับพอถึงเวลาเขา เติบโตมาได้เต็มที่มันเป็นอย่างนี้ครับความสวยงามของเขานะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับกับอาการ ใบเหลืองนิดเล็กน้อยๆนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ตัดนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าพอดูได้นะครับ กับอาการพุ่งของมันครับ ซึ่งจะ เป็นรวงเป็น อาการมานครับ แล้วเราจะดูข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ขอวางเสียมก่อนนะครับ มา ดูกันครับนี่ครับ อาการของต้นข้าวนะครับ ซึ่งกำลังจะเป็นข้อเป็นอะไรของมันนะครับ ซึ่งความสวยงามมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กับการเจริญเติบโตของเขานะครับเนาะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันมืดมันครึ้มนะครับก็เอากล้องลงข้างล่างนะครับ แต่ก็ความสวยงามมันก็มีให้เราได้ดูได้เห็นนะครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ <laughs> อยู่กลางงานนานะครับนะครับ นู่นกอไผ่ที่เราสับหน่อไม้ เอาคือตรงที่เราเก็บเห็ดนะครับนะ ก็มาอยู่ริมนี้ฝั่งนี้เลยครับ เพราะว่า งานนี้น้ำน้อยที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ส่วนงานอื่นเราไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับ ก็นี่แหละครับธรรมชาติของเราในการที่จะทำนะครับเนาะ มันจะเป็นอย่างไรครับ ในการที่เรา ดูแลในการที่เรา จะรักษาให้ ได้ผลผลิตนะครับเนาะ เห็นไหม ตรงที่มันสั้นมันก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นร่องดินที่ เป็นร่องของมันนะครับเรียกร่องดิน ดินตื้น ตรงนี้คือดินตื้นครับ ตรงนั้นคือจะเป็นคูดินที่ ดินสามารถลากข้าวสามารถที่จะเดินได้ครับสามารถลากข้าวเดินไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นงี้ครับ ถ้าเดินไม่ได้ก็จะต้นสั้นแล้วก็เดินยากหน่อย แล้วดินข้างล่างเนี่ยเราเหยียบจะไม่ค่อยมีโคลนครับตรงนี้ครับ จะไม่ค่อยมีโคลนจะเป็นดิน ด้านๆนะครับ แต่ถ้าตรงไหนที่ต้นข้าวขึ้นสูงขึ้นดีเนี่ย มันจะเป็นตรงที่ ร่องของต้นข้าวมีโคลนมีอะไรอยู่นะครับทำให้ต้นข้าวมันรากเดินได้ พอรากมันเดินได้มันจะ ทำให้ ต้นข้าวสวยงามนะครับ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เหมือนกับการพรวนดินปลูกผักนะครับว่าการปลูกผักของเราดูแลอย่างไรเนาะ ในการ ปลูกผักเราก็ต้องดูแลว่า ดินจะต้องร่วนต้องซุยขนาดไหน รากจะเดินได้เยอะไหมนะครับ ปลูกข้าวก็เหมือนกันครับ ในการไถทั้งไถพรวนไถแปรก่อนจะไถหว่านนะครับ บางครั้งบางทีบางที่ ไถหว่านนะมันก็ ทำให้ดิน ร่วนได้ถ้ามัน ลงลึกได้อะไรเงี้ยแต่ช่วงจังหวะในการหว่านของเราอาจจะเป็นช่วงดินแข็งฝนยังตกมาไม่ถึงอะไรเงี้ยดินมันก็แข็งมันก็จะทำให้ ดินแน่นนะครับ ความที่จะทำให้รากข้าวมันเดินได้หรือไม่มันก็อาจจะช้าหน่อยอะไรเงี้ยครับนี่แหละครับการดูแล ธรรมชาติของต้นข้าวเนาะไปครับไปดูอย่างอื่นกันนะครับไปครับ เราก็มาเลาะทุ่งหาของกินนะครับกลับบ้านทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสับให้ดูครับว่า หน่อนี้ จะได้ไงไหมลองดูว่าถือ โทรศัพท์ด้วยนะเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะลึกนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่หน่อนางดินแล้วเราจะสับลึกไม่ได้นะครับ อุ้ย ต้องมุดเข้าไปอีกนะครับเนี่ย พอดีพอดีเลยครับเนี่ย นะครับหน่อแรกของเราครับ แค่นี้ก็ได้ต้มกินกับน้ำพริกอร่อยอร่อยไปดูอีกทีครับว่าจะมีอีกไหมไปครับ ตรงนี้ก็ได้2หน่อนะครับ มีอีกหน่อหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับต้องไปฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวไปครับ มีของกินเรื่อยๆแล้วนะ ไปครับเดี๋ยวโยนไว้ที่เดียวกันก่อน ครับเดี๋ยวเราก็ไปหาเพิ่มกันครับไปครับ หน่อนี้อยู่ลึกๆนะครับ ถ่ายไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะไม่ได้ถือขากล้องมานะครับ <laughs> ถือว่าเราได้ผสมปนเปกันไปครับว่า มีมากมีน้อยไหมเดี๋ยวไปดูอีกที่นึงครับดูครับ <laughs> ที่เขามาลกมากๆเลยครับตอนนี้ <laughs> ติดหัวก็เต็มด้วยโอ้นะครับ สู้ๆกับการหาหน่อไม้กันอย่างนี้แหละครับไปครับไปหากันต่อครับ มาดูหน่อไม้ไล่กันว่า เราจะได้กินไหมวันนี้นะครับ นานมา2-3 วันมาที หน่อไม้ไล่กอเดียว <laughs> แต่เราก็มีเก็บกินเรื่อยๆนะครับ1หน่อครับ2หน่ออยู่ติดกันด้วย3หน่อ ครับ นี่นะครับ หน่อนี้ได้ยังนี่ ดูที่ ยังไม่ได้ ยังไม่พอที่จะหักเอานะครับ เอาอย่างนี้แหละครับ กับการหาอยู่หากินแบบเล็กๆน้อยๆเราก็พออยู่พอกินแค่จะกินเนี่ยไม่ยากนะครับ แต่ว่าถ้าจะ เลี้ยงดูอะไรเยอะแยะมากมายนี่มันก็คงจะไม่ได้ ใช่ <laughs> ไหมครับ มันคือวิถีของการหาอยู่หากิน เล็กๆน้อยๆไปนะครับ ในมุมแถวนี้มีไม่เอ่ยนะครับ อ๋อไม่มีนะครับ เราก็หาไปเรื่อยครับ ต้องส่องหน่อยนะครับหน่อไม้ไร่นี่มันต้องส่องหน่อยนะครับถ้าไม่ส่องเราจะไม่รู้เราจะไม่เห็นนะครับ นี่หน่อหนึ่งแต่ว่ายังเล็กไปแล้วเอาหน่อใหญ่อย่างนี้ดีกว่า นี่ นะครับ จะมีหน่อสวยๆแบบนี้ครับเอ๊ะหน่อนี้เป็นไงเนี่ยเห็นแต่ปลายขยุกขยิก เดี๋ยวดิได้ไหม พอได้ครับพอได้ นี่ครับการหาอยู่หากิน เล็กๆน้อยๆครับ แค่นี้ก็ถือว่า เราได้ต้มกินกับน้ำพริก หน่อไม้ไร่นะครับ ไปครับ ครับวันนี้ก็ ถือว่าพออยู่พอกินแล้วกันครับวันนี้ มีอะไรเยอะมากมายนะครับในการที่หาอยู่หากินของเราครับเป็นเรื่องปกติที่เราลงทุ่ง <laughs> ลงทุ่งมาก็จะพอได้กินกันนะครับกับอาหารทุ่งๆมีต้นมะนาวด้วยนะ <laughs> เก็บมะนาวมาได้3 ลูก <laughs> หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็เท่านี้แหละครับบายจุ๊บๆ